สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่ญาญ่านะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ก็เจลค่ะพี่น้องแมว เจลนะคะ สีเจลทาเล็บนะคะ ไม่ต้องคิดว่าเป็นน้ำหอมนะคะ เจลทาเล็บค่ะนะคะพี่ญาญ่ามา พี่ญาญ่าอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แต่ก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเราทุกคนในตอนเช้าทุกวันนะคะ เกี่ยวกับการลดน้ำหนักบางคนอุ้ยลดไม่ได้สักทีนะคะนี้มาแบ่งปันนะสองวิธีไม่ต้องนับแคลกับพี่น้องไม่ต้องอดก็สามารถลดได้ค่ะทุกคนค่ะเราไม่ต้องจำเป็นต้องอดอาหารเราก็ลดได้บางครั้งเราเข้าใจผิดนะสมัยที่พี่ญาญ่าเป็นสาว <laughs> ตอนนี้ก็สาวอยู่สาวน้อยลงนะคะสมัยที่พี่ญาญ่าเป็นสาวพี่ญาญ่าจะเข้าใจผิดว่าเวลาที่เราจะลดน้ำหนักเนี่ยเฮ้ยเราจะต้องอดอาหารอดมื้อเย็นอดมื้อเช้าอดนะคะเอาวันนึงกินมื้อนึงอย่างเงี้ยพี่ญาญ่าเข้าใจนะเข้าใจแบบนี้แต่พอเราเราอดมันก็ยิ่งทำให้เราหิว ยิ่งทำให้เราหิวหนักเข้าไปอีกยิ่งหิวหนักพอเราจะกินนะคะถึงเวลาที่เราจะกินเราโอ้โหก็กิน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 หนักเข้าไปอีกนะคะพี่ญาญ่าก็เลยนะคะก็เลยหาวิธีทำให้ตัวเองหุ่นดีแต่มันก็ไม่ได้สักทีจนมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะน้ำหนักก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นกับพี่น้องแมวนะคะจากน้ำหนักที่มาจากไทยนะคะห้าสิบกิโลพุ่งขึ้นเป็น เจ็ดสิบสองจุดหนึ่ง กิโลค่ะพี่น้องโอ้โหหนักมากค่ะเพราะอะไรเพราะเวลาที่พี่ญาญ่าไปเที่ยวต่างประเทศ เวลาที่พี่ญาญ่าไปเที่ยวต่างประเทศพี่ญาญ่าเป็นคนชอบกินค่ะทุกคนคะพี่ญาญ่าจะชอบกินลองอาหารในประเทศนั้นอาหารพื้นบ้านเขาเป็นอย่างไรรสชาติอย่างไรลองทุกประเทศกับพี่น้องแมวแต่ละประเทศอาหารการกินไม่เหมือนกันเอาไปประเทศจีนประเทศจีนก็กินแบบมันเป็นแบบมันกับพี่น้องมันอะเน้นมันนะคะเน้นมันมากเลยประเทศจีนเนาะมันก็ ผัดน้ำมันเยอะมากเลยนะคะอ้าวไปนะไปกรีกเขาก็จะเป็นแบบ kebab นะคะก็คือเป็นเหมือนกับหมูย่างบ้านเราแต่เขาเรียก kebab เขาก็ใส่เป็นชั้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 นมีผักมีอะไรนะกิน หรือมันก็ไม่เหมือนบ้านเรา ไม่ว่าจะอาหารประเทศไหนนะไม่ว่าจะอาหารประเทศสเปนประเทศไหนที่พี่ญาญ่าไปเที่ยวมาหลายประเทศนะคะนะหลายสิบประเทศนะคะก็ไม่สู้อาหารที่ประเทศไทยค่ะอาหารบ้านเราอร่อยที่สุดรสจัดจ้านเมนูอร่อยอร่อยยกล้อคืออาหารที่ประเทศไทยอร่อยที่สุดอังกฤษก็ไม่อร่อยเท่าบ้านเราพี่น้องนะคะอาหารที่ประเทศอื่นกินแล้วมันเลี่ยนค่ะถ้าประเทศเราได้กินแล้วอร่อยนะพี่ญาญ่าเป็นคนชอบกินอาหารกินจนอ้วนนะตอนนี้นะก็สามารถลดน้ำหนักได้แล้วเพราะพี่ญาญ่านะคะรู้ว่าเออเวลาเรากินเราต้องทำอย่างไรวันนี้แหละมาบอกว่าไม่ต้องนับแคลไม่ต้องปรุงอาหารกินเองไม่ต้อง เอ่อไม่ไม่ต้องอดก็สามารถลดได้นะคะสองเทคนิคเลยนะเทคนิคที่หนึ่งนะคะเทคนิคที่หนึ่งเลยพี่น้องแมวลดแป้งลดน้ำตาลลง ง่ายที่สุดเลยง่ายง่ายนะคะลดแป้งลดน้ำตาลลงพี่น้องแค่สามวันเนี่ยน้ำหนักก็ลดลงไปเป็นกิโลพี่ญาญ่านะเออนะคะเจ็ดวันน้ำหนักลดลงไปสี่กิโลพอลดแป้งกับลดน้ำตาลเพราะพี่ญาญ่าเป็นคนชอบกินของหวานกินไอศกรีมกินเค้กนะกินไอติมกินเค้กเนี่ยก็เลยทำให้อ้วนและของหวานต่างๆนะนะชอบกินแต่ตอนนี้ลดลงค่ะกินเหมือนกันนะตอนนี้ก็กินแต่กินน้อยลงนะคือลดนะพี่น้องบ่ได้อดเด้ พี่ยาย่าไม่ได้อดค่ะลดลงลดแป้งอยากเคยกินข้าวสามทัพพีพี่ยาย่ากินข้าวสามทัพพีสี่ทัพพีพี่ยาย่าก็ลดลงนะคะหนึ่งทัพพีตอนนี้เหลือครึ่งทัพพีอ่ะเออนั่นแหละขนมปังที่เคยกินอชอบกินมากเลยนะคะทุกคนค่ะชอบกินมากเลยขนมปังปิ้งเนี่ยกรอบๆชอบมากนะคะกินวันหนึ่งสามสี่ชิ้น ตอนนี้ก็ลดลงเหลือหนึ่งชิ้น อ่าก็ลดลงไปอีกอาทิตย์หนึ่งกินสองชิ้นอย่างเงี้ยนะจากเคยกินทุกวันวันละสี่ชิ้นก็ลดลงนะหรือถ้าเราชอบกินชอบกินพวกเส้นมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็ลดลงค่ะทุกคนค่ะถ้าเรากินเยอะเกินไปกินเยอะเกินไปมันก็ทำให้เราอ้วนนะถ้าเราลดแป้งลดน้ำตาลลงเนี่ย อาหารที่เรากินเข้าไปนะมันจะเผาผลาญเอาสิ่งที่เรากินเข้าไปนี่เผาผลาญเลยเราก็เลยผอมลงไวไงนะเพราะว่ามันเอาไขมันส่วนเกินที่เรามีอยู่ตามพุงตามแขนตามขาเราเนี่ยมาเผาผลาญเราก็เลยเห็นทรวดทรงแล้วก็ผอมลงนั่นก็คือสาเหตุที่เราลดแป้งลดน้ำตาลจากที่เราเคยกินข้าวเยอะๆสามสี่ทัพพีก็เหลือทัพพีหนึ่งอ้าวนะมันก็จะทำให้เราผอมลงหรือลดลงไปอีกครึ่งทัพพีเพราะตามปกติแล้วไม่ต้องกินแป้งเยอะค่ะเพราะแป้งถ้าเรากินเยอะมันจะไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ยิ่งข้าวขาวน่ะมันยิ่งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วเพราะมันไม่มีใยอาหารแต่เป็นพวกข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่พวกนี้ข้าวโอ๊ตพวกนี้มันมีใยมันมีเส้นใยมันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลช้าลงนะแต่เราก็ควรจะลดลงอย่ากินเยอะพวกแป้งเพราะว่ามันมันไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลพอเป็นน้ำตาลแล้วก็เป็นไปสะสมเป็นไขมันตามพุงตามแขนตามขานะของเก่ายังเผาผลาญไม่หมดนะของใหม่ก็มาเก็บสะสมเพิ่มขึ้นเห็นไหมนะเดี๋ยวก็เป็นไขมันพอกตับนะไขมันเยอะเกินนะพี่ยาย่านะแต่ก่อนนี้ตรงนี้พุงนะคะเป็นเป็นสี่ชั้นเลยนะคะตอนนี้ผอมลงแล้วนะคะห้าสิบแปดกิโลแล้วนะคะ และเทคนิคที่สองค่ะทุกคนค่ะเทคนิคที่สองกินโปรตีนให้ถึงกินโปรตีนให้เพียงพอนะคะคนส่วนมากจะชอบกินแป้งกินข้าวให้อิ่มคือตักข้าวเยอะๆเพราะมันจะได้อิ่มเร็วแต่จริงๆแล้วอ่ะข้าวนะคะมันทำให้เราอิ่มจริงแต่แป๊บเดียวเราจะหิวเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไปเปลี่ยนนะมันไปกระตุ้นอินซูลินมันไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะหิวไวนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเรากินมันเยอะ ถ้าเรากินนะคะถ้าเรากินแป้งเยอะมันจะทำให้เราหิวไวแต่ถ้าเรากินโปรตีนเยอะมันจะทำให้เราอิ่มนานแล้วก็หยุดหิวโปรตีนนะคะก็จะมีจากพวกพืชพวกสัตว์ค่ะอกไก่ไข่ไก่นะคะเนื้อปลานะคะเนื้อกุ้งนะคะหรือพวกถั่วนะคะพวกถั่วก็จะทำให้พวกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เราอิ่มนานกินพวกนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวอย่างเราหนักหกสิบกิโลก็เอาหกสิบกิโลคูณ หนึ่งจุดห้า ก็เท่ากับเก้าสิบกรัมในวันนั้นทั้งวันต้องกินโปรตีนให้ได้เก้าสิบกรัมนะเราจะอิ่มนานอย่างพี่ยาย่ากินนะกิน โปรตีนถึงเนี่ยอิ่มนานนะคะคือจะไม่หิวเลยนะจะไม่หิวเลยปกติเนี่ยถ้ากินพวกแป้งถ้าพี่ยาย่ากินพวกแป้งพวกขนมปังนะแป๊บเดียวก็หิวแล้วเดี๋ยวก็เดินไปเดินไปหลังบ้านเอาไปหยิบขนมไปหยิบคลิปนะไปหยิบ มันฝรั่งเอาเอามากินละมันฝรั่งทอดอย่างเงี้ยเอามากินหรือไปหยิบขนมหรือไปหยิบไอศกรีมนะคะหรือไปหยิบไอไอติมพี่ญาญ่าซื้อมาไว้แต่ทุกวันนี้พี่ญาญ่าไม่ซื้อและพี่ญาญ่าจะชอบซื้อช็อกโกแลตเอามาไว้แช่แข็งไว้แล้วก็เดินไปหยิบกินหยิบกินเพราะเรากินพวกแป้งพวกขนมปังเยอะมันก็เลยทำให้เราหิวบ่อยเดี๋ยวก็เดินหยิบกินหยิบกินนะหรือพวก ผลไม้อย่างเงี้ยถ้าผลไม้ที่มันนุ่มๆน่ะมันจะมีน้ำตาลเยอะแต่ผลไม้เนื้อแข็งพวกแอปเปิ้ล นะพวกชมพู่พวกฝรั่งหรือพวกแพรที่มันยังแข็งอยู่มันก็จะไม่ค่อยมีน้ำตาลพวกนี้กินได้แต่พี่ญาญ่าก็จะไม่กินมันเยอะยิ่งกินเยอะมันก็อ้วนได้เหมือนกันนะอย่างคนที่กินมื้อเย็นนะใช้ผลไม้แทนมื้อเย็นเนี่ยอ้วนนะคะกลับมาอ้วนได้แน่นอนค่ะแล้วก็ลดน้ำหนักยากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเทคนิคนี้นะคะเพราะว่าโปรตีนมันช่วยทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญไขมันที่มันสะสมไว้มันก็จะทำให้เราผอมผอมไปลองเอาเทคนิคนี้ไปทำดูค่ะรับรองว่าเราผอมแน่นอนภายในอาทิตย์หนึ่งนะคะลดลงไป สองถึงสี่ กิโลแน่นอนเพราะว่าพี่ญาญ่าทำมาแล้วนะคะเรายิ่งเราลดน้ำหนักได้เรายิ่งตื่นเต้นค่ะทุกคนค่ะนะคะเราผอมค่อยๆผอมลงกระชับลงหุ่นดีเราไม่ได้ผอมฮวบฮาบนะคะถ้าอย่างนั้นคือถ้าอย่างนั้นมันจะทำให้เราย้วย มันจะทำให้เราย้วยเห็นไหมพี่ญาญ่าเนี่ยแข็งนะคะยังแข็งแข็งแรงนะเนี่ยนะคะไม่ได้ย้วยเลยนะอายุห้าสิบสามแล้วนะเพราะเรารู้เทคนิคการกินเรารู้วิธีการกินออกกำลังกายแต่ก็ไม่หนักค่ะวันละ ห้าถึงสิบ นาทีสิบห้า นาทีนะคะก็จะช่วยทำให้เราลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นกระชับขึ้นลองเอาสองเทคนิคดูค่ะสองเทคนิคนี้ไปทำดูแค่ลดแป้งลดน้ำตาลแค่ลดน้ำตาลนี้ก็ผอมได้แล้วค่ะทุกคนค่ะเพราะน้ำตาลนี่แหละตัวดีที่สะสมไขมันลองดูนะใครที่อยากลดน้ำหนักแล้วลดยากลองเอาเอาสูตรนี้ไปทำดูรับรองว่าผอมได้แน่นอนนะคะยังไงก็มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องแมว